Summer Invitation Summer สุดมัน Sun Fun Fest ที่เซ็นทรัลทั่วไทย สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก The วัน กินช็อปครบทุก หนึ่งพัน บาท รับ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นรับบัตรโดยสารเที่ยวบิน STARLUX x PEANUTS กรุงเทพไทเป สอง ที่นั่ง รับสิทธิ์ลุ้นคูณ สามสำหรับสมาชิก The วัน Exclusive Top Spenders ของทุกสาขารับทันทีไม่ต้องลุ้นช็อปครบ ห้าพัน บาท รับ หนึ่ง สิทธิ์แลกซื้อ Snoopy Summer Suitcase Limited Edition ราคาพิเศษ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท บอกเบอร์สะสมแลก point เป็นส่วนลดกว่า หนึ่งพัน แบรนด์ที่โซนร้านค้า รับเพิ่มหรือรับคืนสูงสุด หนึ่งพัน point The One Exclusive ช็อปครบรับ แปดพัน point บัตรเครดิต Central The One รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สี่เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องแลกคะแนน แลกรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือรับคะแนน The One ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบ เดือนจากบัตรเครดิตชั้นนำมากมาย หนึ่ง มีนาคมถึง ห้า พฤษภาคมนี้ที่เซ็นทรัลทั่วไทย